มาครับผม และนี่คือ map projectegoist นะครับผม อัปเดต Shidou เข้ามานะครับผม อันดับแรกก็ต้องใส่โค้ดก่อน มา โค้ดแรกครับผม หกหมื่นสามพัน อู้เพิ่มมา ห้าพัน นะครับผม เพิ่มมา ห้าพัน ได้ สิบ spin เลยนะ โค้ดที่สองนะครับผม ไป อ่า เรียบร้อย ได้ไปแล้ว มาครับผม skill แรกนะครับผม skill Z ครับบอม วู้เชี่ยจักรยานอากาศ Dragon Dragon Rush นะครับผม skill X นะครับผมทวิชแสดงว่า skill X กดได้สองครั้งเหรอ ไหน ลองดูดิ Dragon Rush บึ้ม วู้ฮู้ เดี๋ยวลอง skill C นะครับผม skill C บอล หมุนเตะเหรอ <laughs> มา ulti ทีนี้มา ulti นะครับบอม เชี่ย บอลของฉัน เอาแค่นี้เหรอ Ultimate Drive skill V ครับ มาแล้วครับ Dragon Drive อืม cutscene น้อยไปว่ะ skill V เฮ้ย แบบกระโดด นี่มัน Big Bang Drive อ่า โอ้โห อืม <laughs> ไอสัตว์ไม่เข้าเฉย มา นี่ไง บาบเลย มันกระโดดไม่ได้นะ มันต้องกด skill V เลยนะ นี่ วู้ แต่ว่ามันไม่มีอันนี้ว่ะ มันไม่เห็นรูปซาเอะว่ะ มันน่าจะเห็นรูปซาเอะสักหน่อยนะพี่ว่า ถ้าน้องๆมองหา game pass map Blue Lock หรือกด Lucky Spin แนะนำร้าน Bubble Shop ได้เลยครับ